ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน weekly report ครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ ระหว่างวันที่ สอง ถึง หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ มีประเด็นนะครับที่ดำเนินการภายในสัปดาห์นี้อยู่ประมาณ เก้า ประเด็นด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกนะครับ เริ่มเลยนะครับ เป็นการตรวจนับสินค้านะครับ ที่อยู่ในคลังของเรานะครับ และรวมถึงสินค้าที่ส่งไปยัง หน่วยงานอื่นๆนะครับ เรามาดูกัน ในสินค้าตัวแรกก่อนเลยนะครับ สินค้าตัวแรกคือ Viva Stem Cell นะครับ ยอดยกมาจากสัปดาห์ที่แล้ว สามพัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ชิ้นนะครับ ในสัปดาห์นี้มีการขายออกแบบได้รับเงินนะครับ อยู่ที่ หกสิบสอง ชิ้นนะครับ แบ่งดังนี้นะครับ ขายแบบ หนึ่ง ชิ้นได้ สิบ ชิ้น ขายแบบ สอง ชิ้นได้ สี่ ชิ้น ขายแบบ สาม ชิ้นได้ สิบสอง ชิ้น และขายแบบ สิบสอง ชิ้นได้ สามสิบหก ชิ้นนะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยหกสิบ บาท และมีการเบิกฟรีครับให้ตัวแทนร้านค้านะครับ สาม กล่องนะครับ รวมแล้วมีสินค้าออกจากคลังสินค้า หกสิบห้า กล่อง ดังนั้นมีสินค้าคงเหลือณปัจจุบันอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบสาม กล่องนะครับ นี่คือในส่วนวีว่าสินค้าที่เป็นสินค้าควบคู่ไปกับวีว่าก็คือ Double Dose นะครับ ยักยอกมาตั้งแต่วันที่สองนะครับ ยกยอดยกมาจากวันที่สอง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก กล่องนะครับ มีออกไปทั้งสิ้น สิบสอง กล่องนะครับ เหลือณปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กล่องนะครับ สินค้าตัวต่อไปนะครับ เป็นสินค้า Virgo นะครับ สินค้า Virgo แป้งดินน้ำมันนะครับ ยอดยกมาจากสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ กล่องนะครับ มีแป้งเบอร์หนึ่ง หกสิบเอ็ด นะครับ เบอร์สอง สามสิบเอ็ด และเบอร์สาม สามสิบแปด นะครับ สัปดาห์นี้ขายไม่ได้เลยนะครับ เหลือเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยสามสิบ กล่องนะครับ ต่อมานะครับ ตัวสินค้ามาดามโอลี่นะครับ ที่ส่งไปให้กับทีวีไดเรกนะครับ ส่งไปร้อยหนึ่งนะครับ ก็ยังเหลือเท่าเดิมเพราะ อย่างที่แจ้งว่าเป็นเรื่องนโยบายของการขายนะครับ ต่อมาเป็นตัวดอลฟินนะครับ ดอลฟินยอดยกมาจากสัปดาห์ที่แล้ว เจ็ดสิบเก้า กล่องนะครับ สัปดาห์นี้ขายดอลฟินไม่ได้เลย ก็คงเหลืออยู่ เจ็ดสิบเก้า กล่องเท่าเดิมนะครับ ต่อมาเป็นเคลลี่นะครับ รับมาเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนตุลาคมนะครับ ก็ยังขายไม่ได้ รับมา ห้าร้อย ชิ้น ก็ยังเหลือเท่าเดิมคือ ห้าร้อย ชิ้น สุดท้ายท้ายสุดก็คือ โคเอล่านะครับ ในสัปดาห์นี้ยอดยกมาจากสัปดาห์ที่แล้ว แปดสิบสอง กล่องนะครับ สัปดาห์นี้ขายได้ สาม กล่องนะครับ เป็นเงิน สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ คงเหลือ อยู่ในคลังสินค้าอยู่ เจ็ดสิบเก้า กล่องนะครับ นี่คือ ในส่วนของตัวสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าเรานะครับ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการ ตรวจสอบการใช้รถยนต์นะครับในสัปดาห์นี้มีสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกมีการเปลี่ยน ยางรถยนต์หนึ่งคันนะครับ และมีการ ร่วม ปรึกษาหารือนะครับกับทาง เอช อาร์ และก็ Manager ในส่วนของ คิว ดี เอ็ม นะครับคือพี่ตีนะครับคุณแนทเรื่องของการล้างรถยนต์ของบริษัทนะครับได้ข้อสรุปน่าจะเป็นในส่วนของการหาบริษัทเข้ามาเอาซอร์สในการล้างนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวทางพี่ตีแล้วก็จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นต่อไปนะครับ ส่วนการตรวจสอบการใช้รถยนต์นะครับ ก็แนะนำในเรื่องของการ ลงไปและมีการตรวจสอบเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์โดยการสตาร์ท ไว้เพื่อจะได้ทำการให้ไฟมันเลี้ยงรถต่อไปนะครับและมีการเปลี่ยนยางด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นการตรวจสอบผลประกอบการนะครับกินโป ในสัปดาห์นี้เป็นเมมที่หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ หัวข้อถัดมาข้อที่สี่นะครับเป็นการประชุมร่วมกันระหว่าง ทางพี่ไก่พี่ปุ้ยนะครับแล้วก็ทาง ไอ ที นะครับรวมถึง ที เอส อาร์ นะครับเรื่องของการยางกูรูนะครับซึ่งน่าจะมี กำหนดการภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แหละครับน่าจะเริ่มแล้วนะครับต่อมานะครับเป็นการร่วมประชุมนะครับเบื้องต้นนะครับของเรื่องค่าใช้จ่ายประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับระหว่างทางบัญชีกับ audit นะครับบัญชีส่งตัวน้องแจ่มนะครับทางผมนะครับมีทางผม แล้วก็น้องนุ่นนะครับเข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงประเด็นรวมถึงได้ส่ง ตัวลิงก์ YouTube นะครับการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายไปให้กับทางพี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาหัวข้อต่อมานะครับเป็นการตรวจสอบ Incentive นะครับประจำเดือนสัปดาห์นะครับของหน่วยงาน คิว ดี เอ็ม ยอดเดือนนี้เยอะพอสมควรนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับนี่นะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ก็ตรวจสอบและแจ้งไปทางพี่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วนะครับหัวข้อถัดไปนะครับ เป็นสรุปรายงานขายวีว่านะครับประจำเดือนตุลาคมนะครับโดยได้ ความร่วมมือจากน้องโยในการส่งสรุปเข้ามานะครับเพื่อเปรียบเทียบกับรายงานที่พี่ก๊อฟส่งเข้ามาให้นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับท้ายสุดก็คือเรื่องที่ดำเนินเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเป็นการแจ้งจากทางตัว ตัวโควิดนะครับเรื่องของปัญหาเรื่องกล่องวีว่ากล่องใหญ่นะครับที่มีขนาดเนี่ยใหญ่ไปประมาณหนึ่งมิลนะครับทำให้กล่องเวลาประกอบแล้วมีรอยแตกนะครับตรงนี้รับเรื่องแล้วจากน้องน้องเต้ยนะครับน้องเต้ยได้ประสานไปยังน้องดิวแล้วครับเพื่อประสานงานต่อว่าจะทำยังไงต่อไปซึ่งมันตรงกับประเด็นที่เราจะชะลอของการนำเข้าสินค้าพอดีนะครับน่าจะ เหมาะเจาะกันพอดีนะครับงานที่ยังค้างๆอยู่นะครับก็จะเป็นเรื่องของการประชุมค่าใช้จ่ายประจำเดือนพฤศจิกายนน่าจะเป็นวันนี้นะครับรวมถึงค่าคอมมิชชั่นประจำเดือนพฤศจิกายนน่าจะเป็นในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับ นี่คือภาพรวมคร่าวๆทั้งหมดนะครับของหน่วยงานตรวจสอบภายในประจำครั้งที่สี่สิบสามนะครับระหว่างวันที่สองถึงหก พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดขอจบรายงานเพียงนี้ครับขอบคุณมากครับ